มีหลายๆคนถามเข้ามาว่าถ้าเราต้องการอยากเบรหัสไ i ไฟที่เขาเส่อมต่อในคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนั่นก็คือตัวนี้เนาะทามีขั้นตอนการเบิ่งจังไดนะื้อนี้จะมาแนะนําวิธีง่ายๆก่อนจะไปเบ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดที่ตามให้เรากดปุ่ม Windows R เนาะในคีย์บอร์ดหลังจากนั้นให้เฮาพิมพ์ตัวนี้เลยเนาะตามนี้เลย n, n g ตัวนี้เลยนะเนาะก็ไปหลังจากนั้นให้กดโอเคหรือ Enter ในคีย์บอร์ด มันจะมีหน้าตัวนี้เด้งขึ้นมาเนาะหลังจากนั้นเ,าเราคลิกใส่ Wifi เขานะแล้วเลือก Wireless p r o p e r t y เนาะคลิกเข้าไปเลยหลังจากนั้นเราเลือกตัวนี้เลย Security เนาะคลิกเข้าไปแล้วเลือกตัวนี้เนาะติ๊กใส่ตัวนี้เลย s o s i a l c t e r เนาะคลิกเข้าไปอันนี้คือจะเป็นรหัส Wi-Fi ของเาราเพีทนี้เราก็สามารถเบ่งรหัส w i f i ที่เราสีมต่อในคอมพิวเตอร์ได้มาวันนี้คลิปนี้ก็ถือถว่าสิ้นสุดเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทคลิปต่อไป ขอขอบใจ